สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ พบกับบ่าวโทนอีกแล้วมื้อนี้นะครับ สำหรับบรรยากาศ
บ่าวโทนสู้สู้
บรรยากาศบนรถทัวร์นะครับ เดินทางกลับจากการสอบ
สอบไหน
สอบซื่อๆ นี่ล่ะ
สอบ
สอบซื่อๆ นะครับ มาหาประสบการณ์นะครับ สอบทักษะไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อเฮาสิได้มีช่องทางการทำมาหากินที่หลากหลายขึ้นนะครับ นี่ สำหรับนี่คือผู้ซอยนะครับ
สวัสดีครับ
อันนั้นกับผู้ซอย
ครับ ผู้ซอย มีลูกบ้านครับ มีลูกบ้านแล้ว เดี๋ยว นี่ อบต. ลงมา
นี่ครับ คือบรรยากาศที่เห็นนั่งอยู่นี่คือ
หาเรื่องตั๋วเมียมาเที่ยวซื่อ
หาเรื่องตั๋วเมียมาเที่ยว แต่ละคนบ่ธรรมดาครับ ระยะเวลาที่เฮาได้มาใช้ชีวิตร่วมกันนี่ครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ นะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 5 6 7 8 9 10 มื้อนี้ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็เดินทางกลับ ไปที่โรงเรียนนะครับ ก็คืออยู่อุดร ก่อนที่จะแยกย้ายกันเดินทางกลับภูมิลำเนาของไผของมันนะครับ แล้วเฮาก็จะมีโอกาสได้มารวมตัวกันอีกครั้งนะครับ ในโอกาสหน้า
ครับผม
มื้อนี้ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอนะครับ
บ่หอมแล้ว ตอนนี้เล่นขี้แล้วครับ ผ่านมาพากันตามแม่น่ะ ฉลองครับ
เฮ้ย
ก็เนาะต้อง
โอ้ย มันเห็นจุกว่ะ เห็นจุก เกิดเป็นคน
ก็ต้องสู้
ก็ต้องสู้นะครับ
ครับผม
ชีวิต
รถบัสขนฝัน
ทุกคนมีตำแหน่งกันหมดครับ บ่ว่าจะเป็น อบต. ผู้ซอย ผู้ใหญ่บ้าน นายก
หลายอย่าง
มรรคทายก เหลือแต่เจ้าอาวาส
อ๋อ ผมเป็นนายอำเภอ
นายอำเภอ
นายอำเภอมา
นั่นแหละ
เขาก็ปากช่อง เฮ้ย ท่านหอดเขาเองเลย นี่ประมาณ
อันนี้เขาเองต้องรอไปพูดก่อนเขาจะเขา
ตอนนี้กำลังเข้าเขตโคราชนะครับ ปากช่อง
ไอ้คือว่าลองเล่าเมื่อกี้นี่เดี๋ยวว่าไอ้ลำตะคอง
เขาล่องเลยปากช่อง
เข้าเขต
แต่ว่าซีคิว
โคราชนะครับ
นี่เขาก็ล่องแค่
4 โมงแลง
เพราะว่าเลยจากนี้ไปก็
ออกจาก
ก็ผมมานอน
คลอง 4 ลำลูกกามาประมาณบ่าย 2 นะครับ เฮากลับมาฮอดโคราช น่าจะฮอดอุดรก็เกือบ 4-5 ทุ่มได้นะครับ ก็เบิ่งว่าถ้า
35
มีบ่เมื่อยนะครับ ก็จะกลับเดินทางกลับศรีสะเกษเลยนะครับ เพราะว่าสิไปเบิ่งหอมแดงนะครับพี่น้อง ได้เวลาทำมาหากินนะครับ หลังจากที่เฮามาเรียนมาสอบแล้ว เฮาก็จะกลับไปค้าหอมนะครับ
กลับไปขายเขาครับ
ผู้ใดสนใจนะครับ พี่น้อง ผู้ใดสนใจหอมแดงศรีสะเกษนะครับ หอมแดงออกแล้วนะครับ พี่น้อง
ศรีสะเกษแล้วครับ
หอมแดงศรีสะเกษออกแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาหอมปึงนะครับ
โอเคเอาบ่
ราคาหอมปึงตอนนี้จะอยู่ที่ 30 บวกนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดหัว หัวน้อยหัวใหญ่นะครับ
หัวดีงู
ตอนนี้คือ 30 บวกนี่คือแบบปึงยกสอบ 30 กิโล แบบยังบ่มัด
เดี๋ยวข่อยขอเบอร์เจ้าไว้ก็ได้ เพราะว่าบ้านข่อย
เออ มีเฟซมีหยัง มีเฟซมีไลน์ ทักเลย เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่ง
เราอยู่ต้องไปหาเรา
ผู้ใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามทางข้อความได้เลยนะครับ หรือว่าโทร 083 792 0538 นะครับ 097 304 3689 นะครับ
บ่าวโทน
รับส่งหัวหอมแดงกระเทียมพริกแห้งทั่วราชอาณาจักรนะครับ
และที่สำคัญมีเก็บเงินปลายทางด้วย
สั่งแล้วคิง สั่งแล้วคิง
มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ
ได้เงินแล้วเนี่ย จอด
ไม่ ไม่ อบต. จ่ายรับจบครับ
อบต. อบต. รับจบ
รับจบครับ นี่คือไปเยี่ยวปัสสาวะ พอลงมาเนี่ยมันไม่มีปั๊มอยู่แล้ว มันมีที่เดียว เพราะลงเขามา เราจะเข้าปากช่องแล้วก็ลำตะคอง
นั่นแหละ นั่นแหละ
ชิคิว
ไอ้บอกโชเฟอร์ด้วยว่าเขาถาม
แต่ว่าอย่าลืมนะครับ 083
792
792
0538
0538 บ่าวโทน
หอมกระเทียมพริกแห้ง
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
หอมแดง หอมแดงศรีสะเกษ
หอมแดงศรีสะเกษนะครับ
กระเทียมพริกแห้ง
หัวใหญ่ รับรองว่าซื้อไปแล้วบ่ผิดหวังแน่นอน
บ่ผิดหวังแน่นอน มีหอมปลูกนำ พันธุ์หอมแดง พันธุ์หอมแบ่ง พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เนี่ย
แม่นครับ
การันตีจากบ่าวโทนนะครับ รับรองว่าไม่ตรงปกไม่เก็บตังค์
หัวใหญ่ครับ ลืมแล้วว่ะ สั่งแล้วครับ
แวะปั๊มครับ
ช่องทางออนไลน์ก็
เก็บขยะครับ
สั่งออนไลน์ได้นะครับเด้อ แกะเสือเลยบ่
บรรยากาศครับ แวะปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง <laughs> แวะถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน กับทีมงาน อบต. อบต. ไก่
อันผมไม่หมดมือซื้อเบียร์เนี่ย ไอ้ตังใจให้เราเนี่ยเลย
อบต. กับผู้ซอย
คนตัวเองก่อน
ทีมงานผู้บ่าวแนวครับ ผู้บ่าวแนว ขึ้นหน้าปกเลย ขึ้นหน้าปกยูทูบเลย แต่ว่าน่าสิอัพด้นเติบอยู่ แล่นขึ้นเขานี่ สัญญาณคือสิบ่ค่อยดีปานใด เน็ตโทรศัพท์เจ้าของก็อาจจะอัพครึ่งชั่วโมงอะ เป็นชั่วโมงอะ แต่ว่าได้เบิ่งแท้ ผู้ใดกดติดตามยูทูบไว้นี่ ได้เห็นเจ้าของในคลิปแท้
เป็นไปไหน นู่น ไปเข้าห้องน้ำอยู่ รอแกมาก่อน
เสียวขึ้นหน้าปกคลิปเลย
ร้านขายไก่มีนี่
ถามหาแต่กับแกล้ม เอาบ่
กับแกล้มนะ นู่น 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 กับแกล้ม นู่น นู่น กับแกล้มข้างหลัง
ใส่
นี่ตำรวจ
เอา นี่ตัวกับแกล้ม
โปลิสยังดีเลย
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา
โอ้ เสียงดีว่าพยาบาล
ฮะ
พยาบาล
เสียงบ่ดี คอแห้ง กินเบียร์แก้วหนึ่งเมื่อคืนนี่เป็นหวัด หวัดลงคอเลย กินเบียร์แก้วเดียว
เฮ้ย ซาลาเปาขายเจ๊นะ
อบต. มาแล้ว คน อบต. คนบอกก่อน
ซาลาเปา
นี่น้ำจิ้ม
อบต.
ตักโลได้เนี่ย ตักโลได้เนี่ย
ตักโลได้
ตักโลได้ มานี่ มานี่ เคลียร์ เคลียร์ก่อน
สมัยนี้ได้ลงบ่ครับ
ครับ เบอร์ 2 ครับ เบอร์ 2
เบอร์ 2
เบอร์ 2 เบอร์ 2
ใส่ล่ะ เฮ้ย
เอาครับ
มีบ่ค่ารถ
นี่ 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 เอา
บอกว่าสิให้ 500 บ่ได้เป็น ให้ 100 เดียว
ค่ารถก็ได้ขายเขาแม่ โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ